ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ ถ้าคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณในทันทีนะคะ แต่ก่อนรับชมคลิปนี้นะ พี่หมอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไป พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วมาดูกัน พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบนะ หนึ่ง สอง สาม ว้าว สามใบ ว้าวมากๆ ดวงดีโชคดีเท่านั้นที่จะเห็นคลิปนี้นะ มาดูกันดวงคุณที่จะเกิดขึ้นกับคุณ The Helmet หมายถึงองค์ปู่ฤาษี องค์ปู่พญานาค คุณเนี่ย เป็นลูกรักขององค์ปู่พญานาคนะคะ บอกเลยบนบานศาลกล่าวขอพรสิ่งใดกับองค์ปู่พญานาคมักจะสำเร็จนะ นะคะ มักจะโชคดีนะคะ แล้วก็ดวงคุณเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณอยู่เสมอนะ บอกเลยเจอปัญหาสิ่งใดจะมีคนคอยหนุน มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยเกื้อหนุนอยู่ตลอดนะคะ กังวลเรื่องเงินไหมผ่านไปเห็นคลิปนี้บอกเลยว่า คุณจะได้ปลดหนี้ปลดสินนะหนี้สินที่มีอยู่ไม่ต้องกังวลใจ คุณจะแก้ไขได้ คุณจะได้ปลดหนี้ คุณจะหมดหนี้ ไม่ต้องท้อ ไม่ต้องถอย สู้อย่างเดียว กำลังใจอย่างเดียว หมดอย่างแน่นอน และที่บนท่านไว้ขอท่านไว้เรื่องหนี้สินเนี่ยนะ หลายๆคนตรงไหม บนขอท่านไว้ไหม แล้วมาเจอเปิดมาเจอคลิปนี้เคยตั้งจิตอธิษฐานก็เคย เคยผ่านเห็นคลิปพี่หมอก็เคยตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้มีโชค ขอให้ปลดหนี้ ขอให้ได้เงิน ท่านขึ้นมาแล้วสองใบจะได้ดังหวังและตั้งใจที่ขอนะคะสำหรับคนผ่านมาเห็นคลิปนี้สามเหรียญก็บอกแล้วห้าเหรียญกับสามเหรียญเนี่ยความหมายจะคล้ายๆกัน คือการปลดหนี้ห้าเหรียญเนี่ยอาจจะหนี้เยอะหน่อยสามเหรียญหนี้น้อยหน่อยอ่าแต่ได้ปลดหนี้ไม่ว่าหนี้สินคุณจะมากจะน้อยแค่ไหนแต่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วคุณก็เป็นลูกรักของท่านด้วย เคยขอเคยอธิษฐานแล้วท่านก็รับรู้ แล้วก็เด้งขึ้นมาเป็นความหมายของไพ่มาบอกอยากสื่อถึงทุกคนว่าท่านรับรู้และสิ่งที่คุณขอเนี่ย กำลังจะสำเร็จแล้ว กำลังจะผ่านไปแล้ว กำลังจะเจอโอกาสดีๆกำลังจะปลดหนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ผ่านมาพี่หมอจะถือว่านี่เป็นดวงของคุณ และคุณมาดูและคุณมาชมแล้ว พลังงานนี้จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน โดยที่คุณจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณจะต้องหมดหนี้ คุณจะต้องดีขึ้น คุณจะต้องมีความสุข คุณจะต้องร่ำรวย คุณจะต้องมั่งคั่ง คุณจะต้องมีความสำเร็จ และมั่งมีและเหลือเฟือทางด้านการเงินหลังจากวินาทีนี้เป็นต้นไป โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นรับพลังงานดีๆ รับความโชคดี รับความร่ำรวยนี้ไปนะคะ และขอให้ทุกคน โชคดีค่ะ